onechampionship ประกาศแล้วสำหรับไฟต์ต่อไปของเต็งหนึ่งศึกวันลุมพินีนัดที่ 121 22 สิงหาคมนี้ ห้ามพลาดไฟต์ที่ 2 ของเต็งหนึ่งในวันลุมพินี เจอกับนักมวยฟอร์มดีจากรัสเซียไหวไหมไฟต์นี้เต็งหนึ่ง ในที่สุดนะครับก็ทราบแล้วว่าไฟต์ต่อไปของเต็งหนึ่งนั้นเนี่ยต้องเจอกับนักมวยหนุ่มฟอร์มแรงชาวรัสเซียอย่างมักซิมบัตเทนเป็นอีกหนึ่งไฟต์นะครับที่ก็ต้องบอกเลยว่าเต็งหนึ่งนั้นเสียเปรียบทั้งในเรื่องของอายุรูปร่างนะครับ โดยบัตเทนมักซิมตอนนี้นะครับมีอายุ 22 ปี และก็ส่วนสูงนะครับสูงถึง1เมตร91เซนติเมตรด้วยกัน ไฟต์ล่าสุดของเต็งหนึ่งนะครับที่สามารถเอาชนะน็อกเชงเมงไปได้ในยกที่ 2 เป็นนักมวยจากฝรั่งเศสนะครับรูปร่างใกล้เคียงกันเลยชกในเวทนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยเวท 170 ปอนด์นั้นเนี่ยเต็งหนึ่งค่อนข้างที่จะเสียเปรียบในเรื่องของมวลกล้ามเนื้อหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับเพราะนักมวยรุ่น 170 ปอนด์เนี่ยแต่ละคนนะครับ180 กว่า 190 ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นริเกียนนะครับจอร์จจาวิดเนี่ยก็ระดับ 188 190เชงเมงนะครับไฟต์ล่าสุดที่เจอกับเต็งหนึ่งก็ 190 และคนนี้นะครับส่วนสูงถึง1เมตร91พร้อมมวลกล้ามเนื้อเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใหญ่กว่าเต็งหนึ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับเหมือนนักมวยคนละรุ่นเลย ซึ่งในที่สุดนะครับเต็งหนึ่งก็ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะกลับไปชกในเวท 155 ปอนด์นะครับยังคงชกรุ่นไลท์เวท 170 ปอนด์ต่อไป และไฟต์นี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะครับที่เต็งหนึ่งนั้นต้องเจอกับงานหินงานหนักมากๆเลยเจอใครในพิกัดนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าหนักใจแทนเต็งหนึ่งมากๆ ยิ่งมาเจอนักมวยดาวรุ่งรัสเซีย อย่างมักซิมบัตเทนอีกเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไฟต์นี้เต็งหนึ่งนั้นจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวมาให้ดีที่สุด เพราะเจ้านี้นะครับสถิติไร้พ่ายเลยนะครับ9ไฟต์ของเขาเนี่ยยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใครเลย เจ้าตัวนะครับเพิ่งเปิดตัวชกไฟต์แรกในศึกวันลุมพินีในศึกวันลุมพินีนัดที่ 111 เมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมานะครับและใช้ระยะเวลาเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นก็สำเร็จโทษฮาเวียร์อาปาริซิโอจากอาร์เจนตินาไปเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเป็นอีกหนึ่งนักมวยรุ่น 170 ปอนด์นะครับที่มีอาวุธแคล่วคล่องว่องไวไม่ใช่มีพละกำปั้นหนักอย่างเดียวเหมือนเมนซิคอฟนะครับแต่มักซิมเนี่ยถือว่าเป็นนักมวยไทยที่มีความแคล่วคล่องว่องไวมีลูกเตะลูกเข่านะครับแถมยังมีหมัดที่ไว้ใจได้เลยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าครบเครื่องน่าจะเป็นอีกหนึ่งนักมวยที่โหดร้ายทารุณกรรมที่สุดที่เต็งหนึ่งต้องเจอในเวท 170 ปอนด์และถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งนะครับผ่านเจ้ามักซิมไปได้เนี่ยก็มีโอกาสความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะต้องไปเจอกับนักมวยใน ranking ในโอกาสต่อไป และถ้าเกิดว่ามักซิมสามารถผ่านเต็งหนึ่งได้นั้นนะครับเชื่ออย่างแน่นอนว่าในไฟท์ถัดไปนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะมีนะครับเจอกับนักมวยดังๆอย่างพวกสินสมุทรนะครับหรือว่าพวกลุงลาวีเนี่ยถือว่ามีโอกาสเลยเพราะก็ต้องบอกนะครับว่าด้วยสไตล์การชกส่วนสูงอายุอะไรต่างๆนานาแล้วนั้นเนี่ยตัวนี้แหละฮะจะเป็นอีกหนึ่งตัวความหวังที่จะขึ้นไปเขย่าบัลลังก์ของริเกียนเฮอร์เซลน่าจะเป็นตัวความหวังสุดแล้วนะครับหลังจากจอร์จจาวิดเนี่ยจอดเพียงแค่ยกแรกตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่พวกมักซิมเนี่ยแหละฮะที่เป็นนักมวยตัวใหม่ๆที่จะขึ้นไปอาจจะเป็นเต็งหนึ่งก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บไอ้เจ้ามักซิมจากรัสเซียตัวนี้ไปได้เลยเนี่ยแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าดูจากสไตล์การชกรูปร่างแล้วนั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามความเป็นจริงตามความรู้สึกนะครับว่าเต็งหนึ่งค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ และส่วนตัวผมนะครับที่ทำคลิปเต็งหนึ่งไปตั้งแต่เจ้าตัวมาชกในรายการวันลุมพินีแล้วนะเนี่ยคืออยากให้เจ้าตัวนั้นลงไปในเวท 155 ปอนด์นะครับความหนักของอาวุธส่วนสูงหรือว่ารูปร่างอะไรพวกนี้เนี่ยถ้าเจ้าตัวเนี่ยสามารถลงไปชกในเวท 155 ปอนด์ได้เนี่ยต้องบอกว่าน่าจะไปได้ดีกว่ารุ่น 170 ปอนด์รุ่น 170 ปอนด์นะครับว่ากันด้วยสรีระแล้วนะเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับเต็งหนึ่งจริงๆนะครับเพราะรุ่น 170 ปอนด์นั้นเนี่ยด้วยรูปร่างมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันต้องชัดเจนมันต้องมีมวลกล้ามเนื้อที่มันใหญ่กว่านี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยนักมวยในเวทนี้เนี่ยมันหนักโดยธรรมชาติเนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าเนี่ยเราไม่มีมวลกล้ามเนื้อเนี่ยแรงปะทะหรือว่าอะไรพวกนี้เนี่ยอาวุธต่ออาวุธเนี่ยมันจะแลกสู้เขาไม่ได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งไฟท์นะครับที่ทางวันแชมเปี้ยนชิพเนี่ยประกบออกมาได้เสียเลยเป็นการชี้วัดอนาคตนั่นแหละฮะว่าใครจะได้ไปต่อใครจะมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปลุยในส่วนของวันใหญ่ไปเจอกับพวก1ใน5 ranking รุ่น 170 ปอนด์จะเป็นเต็งหนึ่งหรือว่ามักซิมนะครับศึกวันลุมพินีนัดที่ 121 เนี่ยห้ามพลาดเลย 22 สิงหาคมและเชื่อว่านะครับนอกจากคู่เต็งหนึ่งนั้นแล้วเนี่ยน่าจะมีอีกหลายๆคู่ที่น่าสนใจนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักมวยนะครับที่แฟนมวยชาวไทยและก็ FC One Championship FC รายการไทยไฟ FC ส่วนตัวของเจ้าตัวนั้นเนี่ยต่างเฝ้ารอว่าเจ้าตัวจะเจอกับใครแพ้ชนะเนี่ยฮะไม่เป็นไรเพราะเต็งหนึ่งนั้นก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเหมาะกับรายการวันแชมเปี้ยนชิพมากๆสิ่งสำคัญที่เต็งหนึ่งนะครับได้พิสูจน์นั้นถึงแม้ว่าเจ้าตัวนะครับจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างสรีระเนี่ยพอสมควรแต่เจ้าตัวมีจิตใจนะครับก็ต้องบอกว่ามีใจปิดเกมมีใจร้อยอย่างที่บอสชาตรีได้ให้ไว้นะครับสำหรับนักมวยที่จะมาชกในศึกวันลุมพินีและสไตล์การชกเนี่ยก็ต้องบอกว่าถูกโฉลกกับวันลุมพินีแน่นอนแพ้ชนะยังไงนะครับเต็งหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีชื่อขึ้นชกอยู่บ่อยๆและก็ต้องมาให้กำลังใจนะครับมาลุ้นให้เต็งหนึ่งนั้นเนี่ยทำการบ้านฟิตซ้อมให้ดีที่สุดนะครับพอถ้าเกิดว่าสามารถล้มมักซิมได้เนี่ยโอกาสในรุ่น 170 ปอนด์เนี่ยเปิดกว้างสำหรับเต็งหนึ่งเลยยังไงยังไงก็ให้กำลังใจกันนะครับสิ่งสำคัญเลยนั่นก็คือในเรื่องของโภชนาการที่ย้ำกันนักหนานะครับสำหรับเต็งหนึ่งเชื่อว่าเต็งหนึ่งมีบทเรียนมาแล้วนะครับไฟนี้เนี่ยเราอยากจะเห็นมวลกล้ามเนื้อ อยากจะเห็นความแคล่วคล่องว่องไวของอาวุธเต็งหนึ่งและมีแผนการชกที่ชัดเจน เพราะถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับยังไงยังไงก็มีโอกาสชนะ เพราะด้วยประสบการณ์อะไรต่างๆ นานาแล้วเนี่ยน่าจะเหนือกว่ามักซิมเพราะมักซิมชกมาเพียงแค่ 9 ไฟต์เท่านั้นเองนะครับ และคู่นี้นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคิดว่าเต็งหนึ่งนั้นจะสามารถผ่านมักซิมไปได้ไหมหรือจะเป็นมักซิมนะครับที่จะใช้เต็งหนึ่งนั้นเป็นบันไดเพื่อที่จะก้าวขึ้นไปชกกับคู่ต่อสู้ที่มีเลเวลสูงกว่ายังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยไทยและมวยทั่วโลกอัปเดตสดใหม่ก่อนใครไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใครสไตล์ aek studio ขอขอบคุณครับ